ดูผลงานของนักศึกษาในการจัดตั้งบริษัทขณะที่กำลังเรียนอยู่บ้าง และเขาประสบผลสำเร็จด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ได้ขนทัพสตาร์ทอัพพิสูจน์ความสำเร็จของนักศึกษาที่สามารถจัดตั้งบริษัทจริงในระหว่างเรียนได้ค่ะ ที่อาคารศูนย์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธัญญานุภาพ อานันทนะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เปิดเผยถึงไอเดียธุรกิจจากสตาร์ทอัพของนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นจริงในระหว่างเรียนกับกิจกรรม Debut First Showcase ที่แสดงผลงานธุรกิจตั้งแต่ริเริ่มไอเดียจนถึงจดทะเบียนบริษัทจริงกว่า ยี่สิบ ทีมเลยค่ะ พร้อมการนำเสนอไอเดียธุรกิจสร้างสรรค์ และธุรกิจนวัตกรรมใหม่ๆ แบบไร้ขีดจำกัด ภายใต้โปรแกรมปั้นสตาร์ทอัพจากนักศึกษาอย่างครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทย ด้วย Brew ซี เอ็ม ยู Startup and Entrepreneurial Program ค่ะ
ครับ โดยทางรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้กล่าวนะครับว่าโปรแกรมปั้นสตาร์ทอัพภายในรั้วมหาวิทยาลัยเป็นเครื่องมือสำคัญที่ผลักดันวิชาด้านผู้ประกอบการให้เป็นวิชาที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกคนสามารถเรียนได้ การผลักดันให้การสร้างธุรกิจสามารถแลกเป็นหน่วยกิตสำหรับการจบการศึกษาได้ โปรแกรมบ่มเพาะและสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจสำหรับนักศึกษา การผลักดันให้ทุกคณะนะครับมีการจัดตั้ง Faculty Startup เพื่อเฟ้นหานักศึกษาที่มีความสนใจในการสร้างธุรกิจทำให้เกิดการจ้างงานสร้างรายได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ให้เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดอีกด้วยครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงของท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันครับ
ทุกวันนี้นักศึกษาเราจบการศึกษาเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไปทำงานที่กรุงเทพ แต่ถ้าวันนี้เขาเป็นมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการ เขามีโอกาสที่จะอย่างที่บอกคือเมื่อจบแล้วก็มีต้องจ้างงานเพิ่มขึ้นมีลูกต้องจ้างลูกทีมเนี่ยเขาก็เอาน้องๆในบริษัทเนี่ย มาจากศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัย ครอบครัวก็ไม่ต้องจากไม่ต้องจากครอบครัวไปไกล ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในวัยที่คุณพ่อคุณแม่ยังแข็งแรง เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองก็จะเติบโตนะครับ และเด็กพวกนี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างธุรกิจที่เกิดขึ้นในพื้นที่ อันนี้คือเป้าหมายสำคัญที่เศรษฐกิจสังคมจะเปลี่ยน
ปัจจุบันผมเลยมองว่าถ้าเราได้ถ้าเราได้เปิดบริษัท แล้วก็รับรุ่นน้องในคณะเราเข้าไปทำงานด้วย หรือว่าคนที่มี professional ด้านการทำงานเข้าไปเนี่ยครับมันจะเป็นผลดีต่อทั้งบริษัทเราเอง แล้วก็ต่อสังคมของประเทศไทยด้วยครับ